โอ้โหยังไม่หมดเลยฮะ ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ยังมีอีกนะครับ โอ้โหประเทศไทยฝั่งทางเข้านะครับ
妈的！
ฝั่งนี้ก็นักท่องเที่ยวเข้าแถวนะครับเพื่อจะ เข้าไปวัดพระแก้วนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนะครับตอนนี้บาโบอยู่ที่วัดพระแก้วนะครับอยู่ท่ามกลางแดดร้อนแดดร้อนหลายดีพี่น้องเอ้ยแต่สิ่งที่บาวโบบ่ย่อท้อเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าบาวโบจะพาท่านผู้ชมนะฮะมาถ่ายทอดภาพบรรยากาศนะฮะอัปเดตนะก่อนวันสงกรานต์นะฮะมื้อนี้เป็นอย่างไรนะครับการท่องเที่ยวของเมืองไทย โอ้ฝั่งนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมานะครับ ก็จะเป็นฝั่งหน้า ศาลหลักเมืองนะฮะ ฝั่งขวาก็จะเป็นฝั่งกระทรวงกลาโหมนะครับ ยอมรับว่าแดดฮ้อนอีพี่น้องเอ้ยแดดฮ้อนหลายแต่ สู่ความมานะและความตั้งใจของนักท่องเที่ยวบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ฮ้อนส่ำใดก็ต้องมา โอ้
谢谢。
จากก่อนหน้าที่บ่าวโบเดินทางไปวัดโพนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเดินทางมาที่ หน้าวัดพระแก้วนะครับ ทำไมบ่าวโบต้องมานะครับก็ ส่วนตัวแล้วก็ชื่นชอบนะครับวัดพระแก้วนะครับก็เป็นหนึ่งหลักที่ตัวเอง อยากจะมาหนึ่งสถานที่ที่ตัวเองศรัทธา อยากมาอัปเดตนะครับว่า จะมีพลังศรัทธา เดินทางมาเมืองไทย หน่อยหลายปานใดนะพี่น้องนะ แต่ว่ามื้อนี้ก็มาเป็นทัวร์เลยพี่น้องเอ๋ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่จะ เข้าไปนะฮะฝั่งขาที่จะเข้าไปนะประตูนี้นะประตู มณีนพรัตน์นะฮะ โอ้โห ฝั่งทางเข้านะครับ
妈的！
อันนี้จะเป็นประตูทางเข้าครับ ชาวต่างชาติก็จะมีค่าเข้าชมนะครับ500 บาทนะฮะ คนไทยฟรีนะครับ โอ้โหอันนี้ฝั่งทางเข้านะครับ โหมากันขนาดนี้เลยเหรอครับ มีแต่ต่างชาตินะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวบ่าวโบ้จะเดินทางไปฝั่งที่ เป็นฝั่งขาออกนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอุโมงค์นะครับอุโมงค์หน้าพระลาน ก็จะเป็นอุโมงค์ที่เชื่อมต่อลานจอดรถนะฮะของนักท่องเที่ยวฝั่งนู้นนะครับ
过来了，在里面求国王太有钱了，
ฝั่งนี้ก็จะเข้าแถวกันเลยนะครับ
这个钱带到芭提雅那边去做按摩，
นี่เลยครับนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ
吃海鲜。来，不要走，拿到没有？
มี QR code นะครับในการจ่าย ค่าผ่านประตู
啊，不聊天了，大家来旁边的范冰冰，旁边的刘德华，先不聊天。Hello，不聊天了，听一下，听一下，待会各位自我介绍一下，来打个招呼。
โอ้โหพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ你们来自中国哪里？
โอ้โห
浙江。
เข้าแถวกันยาวเหยียดเลยครับ
OK，就浙江就行了，各位啊。待会呢，我姓张，跟着我
นี่คือนักท่องเที่ยวพี่น้องเอ๋ยนะนักท่องเที่ยวที่จะมาเมืองไทยนะครับ
反正我拿着黄色伞带你们进参观，好不好？
โอ้โห
好，你们猜一猜，今天进去能不能看到国王？
โอ้โหเยอะมากเลยครับ เป็นแถวยาวลงไปด้านล่างนะครับท่านผู้ชมครับ
来，我们约个时间
โอ้โหยังไม่หมดเลยฮะ
下面红门。
ยังไม่หมดเท่านี้นะครับยังมีอีกนะครับ โอ้โหประเทศไทย เงินทั้งนั้นเลยครับเงินเข้าประเทศนะครับนี่คือการบริหารของ ผู้ที่มีความฉลาดนะครับผู้ที่มีแนวคิดนะครับพัฒนาในเรื่องการท่องเที่ยวนะครับพัฒนาในเรื่อง ของ ความศิวิไลนะครับความเจริญตึกสูงใหญ่นะครับโอ้โห
放外面请好不好？
เดี๋ยวเสียหาว่าโบอวยเด้
如果你走私走上，你也不用担心，老婆丢了没关系，重新找；老公丢了也重新找，好不好？好，平常给你们介绍，开玩笑的各位，
เก็บภาพบรรยากาศความเป็นจริงเลยให้พี่น้องเบิ่ง นี่เลย
这样子走私走上，人家带的牌有讲解，你可以问他，哎，屁屁张，屁屁哪里是出口？他会跟你们说的，最笨的。
โอ้โห สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันที่ 23 นะครับมีนาคมปีพ.ศ. 2567 นะครับ
这么简单，这样会不会丢？
บ่าวโบ้ก็ได้มาอัปเดตอีกเทื่อนึงนะครับในการ ท่องเที่ยวของเมืองไทย
几点？外面几点
โอ้โหกรูกันเข้าไปเลยครับตอนนี้ต่อแถวเข้าไป
2点半啊，2 点半啊。喜欢开玩笑，各位不要忌讳好不好？
ในทางเข้าวัดพระแก้วนะครับ
因为太过夜，夜了要开玩笑就不夜了啊！跟上来这边
โอ้โห
啊，来，我说看国王，你看马上就看到国王，你看这么幸运啊！
นี่เลยครับ
这个是前任的国王，当今国王的父亲，
แนะนำนะครับ แนะนำนะครับพระมหากษัตริย์ไทยนะครับ
他那个衣服全部用黄金做的，黄金跟珠宝没有重量，没有多少，39公斤。
โอ้โหพี่น้องเอ๋ย หลายขนาดนี้ประเทศไทย เงินทองสิไปไสพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นี่คือการบริหารของผู้ที่มีแนวคิดนะฮะ คนโง่คือจั่งบ่าวโบ้นี่ โอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใดเด้พี่น้องเอ๋ย สิบริหารได้ดีเท่าคนไทย เดี๋ยวจะเดินทางไปตรงจุดที่เป็นทางออกนะฮะ ทางออกเวลานักท่องเที่ยวเข้าไปนมัสการกราบพระแก้วแล้ว ว่าจะหลายขนาดใด คลิปนี้บ่าวโบ้ถ่ายเรียวเลยเนาะพี่น้องเนาะ เรียวยาวจนจบเลย บ่าวโบ้ก็ถือว่าจะอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนะฮะ โอ้โห พี่น้องเอ๋ย เนี่ยพุ้นนะ เห็นธุงมาแล้วพี่น้องเอ๋ย ธุงทัวร์มา เบิ่งคือจั่งทัวร์จีนบุกเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เดินนะครับ ไม่ได้ลงอุโมงค์นะครับ ป๊า ฝั่งขวาก็มี ฝั่งซ้ายก็มี ป๊า พี่น้องเอ๋ย โอ้โห หลายขนาดเลย มาเป็นทัวร์เลยเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่ออกจากวัดพระแก้วนะครับ ออกจากพระบรมมหาราชวัง อ๋อ อันนี้มีขยะ มีขยะที่หล่นนะ เก็บก่อนพี่น้อง เก็บขยะก่อน มันบ่สวยงามเนาะ มันบ่สวยงาม บ่าวโบ้เองเห็นก็ต้องเก็บ เพื่อเป็นการ อาจจะว่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้อง ในการรักษาความสะอาด โอ้โห มาเป็นทัวร์ขนาดนี้เลยบ่ สะอาดและก็สวยงามพี่น้องเอ๋ยนะ จากจุดที่บ่าวโบ้ย่างมาเนาะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ที่บ่าวโบ้ย่างมาเนี่ยครับ ตรงทางขึ้นจากอุโมงค์ โอ้โห หลายขนาดเลย แล้วบ่าวโบ้จะย่างไปทางออก ขนาดตอนนี้เด้ยังบ่ทันฮอดสงกรานต์นะฮะ ถ้าฮอดสงกรานต์บอกได้เลยว่าถล่มทลายแน่นอน ท่องเที่ยวไทยนะครับ การจัดการนะครับ การบริหารนะฮะ ของผู้ที่เพิ่นมีแนวคิดที่อยากเฮ็ดให้ท่องเที่ยวไทยมีความครึกครื้นนะฮะ เก่งนะครับ ยอมรับคนไทยนะครับ จะเดินหลายด้านนะฮะ จะเดินหลายด้านนะฮะ โอ้ คอแห้งมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เว้าหลายก็จนลิ้นพันกัน บ่าวโบ้ก็ได้ จากจุดนี้นะครับเวลานักท่องเที่ยวเพิ่นมาเที่ยวกับพระแก้วแล้วเพิ่นก็สามารถนะครับเดินทางไป อย่างท่าเรือท่าช้างนะครับตรงหน้าของบ่าวโบ้นะฮะเป็นท่าเรือที่เราสามารถเดินทางไปจังหวัดนนทบุรีนะครับเดินทางไปไอคอนสยามเดินทางไปวัดอรุณนะครับเดินทางไป เอเชียทิกนะฮะ สะพานตากสินนะครับแหล่งท่องเที่ยวของเมืองไทยนะครับแล้วก็จะไป เยาวราชนะฮะ เชื่อมต่อเยาวราช ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งทางออกนะครับ โอ้โห ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งทางออก
这儿走，这儿上面去，走那边去嘛，那边阴凉。
สาวจีนคนสวย ฝั่งนั้นก็จะไป ท่าเรือท่าช้าง แนะนำอีกหนึ่งสถานที่นะครับเมื่อนักท่องเที่ยวมาแล้วนะครับสามารถไปนั่งเรือนะครับชมความงามบนหน้าน้ำเจ้าพระยานะครับฝั่งธนและฝั่งพระนครนะครับจะเห็นวัดอรุณนะฮะจะเห็นพระบรมมหาราชวังนะฮะริมน้ำเจ้าพระยานะครับจะเห็นไอคอนสยามนะครับจะเห็นสะพานนะฮะ ตากสินนะฮะสะพานพระปกเกล้านะครับแล้วก็จะเห็นวิถีชีวิตของ ชาวบ้านนะฮะที่อยู่ริมน้ำเจ้าพระยานะครับระหว่างฝั่งธนและฝั่งพระนคร อันนี้คือขาออกนะครับฝั่งออกนะครับห้ามเข้านะครับ ชื่นใจพี่น้องเอ๋ยภาพบรรยากาศของท่องเที่ยวไทยคึกคืนขนาดแบบนี้นะครับเงินทองจะไปไสเสีย โอ้ มีคนขายของด้วยให้กับทัวร์ต่างชาติ โอ้โหพี่น้องเอ๋ยฮ้อนหลายฮ้อนหลาย
โอ้
ฮ้อนขนาดเลยบาโบก็ได้ โอ้โหเยอะมากนะฮะนักท่องเที่ยวนะครับ ขนาดยังบ่ฮอดหน้าเทศกาลเด้พี่น้องเอ๋ยนะครับตอนนี้นะฮะโอ้โห การบริหารดีการจัดการดีนะครับฟรีวีซ่านะฮะนักท่องเที่ยวก็เลยอยากจะ หลั่งไหลมานะครับบ่าวบอกว่าอีกหนึ่งอย่างคือความมีเสน่ห์และก็อีกหนึ่งอย่างคือความ มีน้ำใจของคนไทยและก็ประเทศไทยบ่คือประเทศอื่นเนาะพี่น้องเนาะมีเอกลักษณ์และมีวัฒนธรรมนะครับอาหารการกินที่ถูกปากและที่ราคาบ่แพงเนาะสำคัญเลยเนาะพี่น้องเนาะการใช้ชีวิตหรือว่าการครองชีพก็ถือว่า สบายๆนะครับสำหรับชาวต่างชาติฝรั่งนะครับหรือว่าคนจีนนะครับสิงคโปร์อินโดนีเซียนะฮะ คนอินเดียเนาะพี่น้องเนาะ รวมทั้งบ่าวโบและคนลาวพี่น้องเอ้ยได้มาเห็นแล้วก็ถือว่าหลงใหลบอกต่อๆกันไป นะครับโอ้โห โอ้โห หลายพี่น้องหลายหลั่งไหลกันออกมา เดี๋ยวบาโบจะตัดภาพลงไปตอนที่ ย่างลงไปอุโมงค์เนาะพี่น้องเนาะว่านักท่องเที่ยวจะหลายขนาดใด ฝั่งนี้ก็จะเป็นเส้นทางเดินลงไปอุโมงค์นะครับ
เจ๊แม่นะ
ไปเดี๋ยวเราไปอุโมงค์กัน ด้านล่างก็จะเป็นอุโมงค์ข้ามนะครับจากฝั่ง ท้องสนามหลวงนะครับที่เป็นลานจอดรถของนักท่องเที่ยวนะครับจะข้ามมาฝั่งวัดพระแก้วนะครับก็ต้องใช้อุโมงค์หน้าพระลานนะฮะ อุโมงค์หน้าพระลานแห่งนี้นะครับก็จะมีเวลาเปิดปิดนะครับท่านผู้ชมครับนะฮะเปิด 8 โมงเช้านะครับปิด 18 นาฬิกานะฮะ จะมีทางออกนะฮะกรมศิลปากรแล้วก็ท้องสนามหลวงนะครับ อันนี้คือทางออกที่ 4 นะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่จะ มุ่งหน้าไปทาง ศาลหลักเมืองนะฮะ
我讲什么？
โอ้โหมาเรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับมาเรื่อยๆนักท่องเที่ยว โอ้โหเห็นภาพนี้แล้วก็ชื่นใจประทับใจ คือมาหลายขนาดนี้ก็แสดงว่ามีหยังที่ดึงดูดใจเนาะ นักท่องเที่ยวคงอยากจะมาเห็นและก็อยากมาสัมผัสด้วยสายตาของตัวเอง นี่คือภาพจริงและเหตุการณ์จริงเนี่ยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นำเสนอในเรื่องจริงนะอวยในสิ่งที่เป็นจริง มีแต่ทัวร์จีนนะฮะทัวร์ต่างชาติโอ้โห นี่คือบรรยากาศอุโมงค์นะครับอุโมงค์หน้าพระลานนะฮะ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับท่านผู้ชมครับบ่ธรรมดา เห็นบอพี่น้องเห็นบอนะครับนี่คือท่องเที่ยวไทยนะฮะ อันนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะครับยังหลายขนาดนี้พี่น้องเอ๋ย โอ้โห ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งหน้าห้องน้ำนะครับ ท่านผู้ชมครับภาพบรรยากาศที่บาวโบเอามาฝากตอนมื้อนี้นะครับหวังว่าทุกท่านคงจะเห็นนะฮะและก็สัมผัสได้ใน ท่องเที่ยวไทยนะฮะที่ครึกครื้นท่านผู้ชมท่านไหนที่มักและก็ชื่นชอบในคลิปวิดีโอของบาวโบนะท่านผู้ชมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจบาวโบนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณาก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้มื้อนี้สำบายดีสวัสดีครับ